สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบานๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับอ่ะก็เจอกันทางเพจ Facebook ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดทาง YouTube ยังไม่ได้มากดติดตามแอดมินทางเพจ Facebook ก็ตามนี้เลยนะครับชื่อเดียวกันเป๊ะเลยก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับส่วนคลิปนี้ แน่นอนครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มแข่งกันครบลงไปทุกคู่ทุกสนามแล้วนะครับเมื่อจบหกเกมทั้งแปดกลุ่ม ทีมไหนเข้ารอบไปบ้างเดี๋ยวไปลุ้นกันเดี๋ยวไปลุ้นกันเชื่อว่าแฟนๆแฟนๆบอลหลายท่านเนี่ยทราบไปแล้วนะครับอ่าก็มี ไม่ได้มีอะไรผิดคาดมากไม่ได้มีอะไรผิดคาดมากนะครับก็มีเซอร์ไพรส์หน่อยก็คือ กลุ่ม เอ บี ซี ดี เมื่อคืนโดยเฉพาะกลุ่ม D นะครับที่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแซง ชนะสปอร์ติ้งลิสบอนในบ้านแล้วก็เข้ารอบไปแบบแหมถือว่าแสดงแห้ว ประเด็นที่มาคุยกันวันนี้ครับรายชื่อของ สิบหก ทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ น็อกเอาท์นะครับซึ่งจะจับสลากกันนะครับในวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยสิบเอ็ด ประมาณ สิบเอ็ด โมง ก็หลัง สิบเอ็ด โมงไปก็น่าจะอยู่ที่ไทยน่าจะ ห้าทุ่มไปแล้วนะครับ ห้าทุ่มไปแล้วก็เดี๋ยวมารอดึกกันสักนิดนึงนะครับตั้งแต่คืนคืนวันจันทร์เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า แต่ละทุกแต่ละทีมเนี่ยนะครับเมื่อจับสลากออกมาแล้วจะเจอกับใครบ้างซึ่งตอนนี้ โอกาสของลิเวอร์พูลที่จะจับสลากเจอกับทีมคู่แข่งนั้นอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับมีอยู่สี่ทีม สี่ทีมตอนนี้เราทราบกันหมดแล้วว่าสี่ทีมจ่าฝูง ของแต่ละกลุ่มที่มีโอกาสจับติ้วชนกับลิเวอร์พูลมีใครบ้างหลังจากที่ แข่งกันจบครบไปแล้วนะครับอันดับแรกตัดทีมจากลีกเดียวกันก่อนซึ่งเข้ารอบเป็นที่หนึ่งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้สเปอร์นะครับนี่คือเข้ารอบที่หนึ่งหมดต่อให้เข้ารอบที่สองก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าตามกฎรอบสิบหกทีมนะครับทีมสโมสรจากชาติเดียวกันลีกเดียวกันจะยังไม่เจอกัน รวมถึง ทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับก็จะยังไม่เจอกันก็คือนาโปลีที่อยู่กลุ่มเดียวกับลิเวอร์พูลและนาโปลีเข้าที่หนึ่งก็จะยังไม่เจอกันเพราะนั้นตัดออกไปได้สี่ทีม สี่ทีม ที่เหลืออีกสี่ทีมมีใครบ้างครับ เอฟ ซี ปอร์โต เสือใต้บาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดเออกลายเป็นคู่รักคู่แค้นใน ucl ไปแล้วนะครับระยะหลังเพราะว่าชิงกันสองหนปี สองพันสิบแปด กับปี สองพันยี่สิบสอง ลิเวอร์พูลแพ้ อืม ไอ้สองพันสิบแปดนะโอเคนะครับมีความผิดพลาดส่วนบุคคลเยอะ เกมล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าลิเวอร์พูลเล่นได้ดีแต่ยิงประตูไม่ได้ แล้วก็โดนลูกทีเด็ดของมาดริดไปก็ถือว่าแพ้ไม่ได้ขาดลอยอะไรนะครับก็ยอมรับความพ่ายแพ้ไปแล้วมีโอกาสที่จะจับติ้วชนกันด้วย นะครับรวมถึงเบนฟิก้าครับทีมเก่าของ ดาร์วินนูนเยสซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ถล่มคู่แข่งมัคคาบี้ไฮฟา น่าจะหกประตูต่อสอง แซงปารีสแซงแชร์กแมงที่อุตส่าห์บุกไปเอาชนะยูเวนตุสได้ สองหนึ่ง ไม่พอครับปารีส ผลต่างประตูได้เสียทุกอย่างเท่ากันหมด นะครับแต่ว่า head to head เบนฟิก้าดีกว่าก็เลยเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม H มา มีโอกาสชนกับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นมองตรงนี้แล้ว ในระยะหลังในระยะหลังตั้งแต่ เจ เค มาคุมเนี่ยเท่าที่ผมจำได้ลิเวอร์พูลเจอกับบาเยิร์นเนี่ย รู้สึกจะเจออยู่หนเดียว หนเดียวและไม่แน่ใจว่าเป็นปีที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์หรือเปล่านะครับก็คือปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันสิบแปดเนี่ยลิเวอร์พูลเข้าชิงกับมาดริดใช่ไหมครับที่ลอริสคาริอุสแพ้พลาดเยอะๆแล้วแพ้ไป สามหนึ่ง แล้วปีต่อมาลิเวอร์พูลก็เข้าชิงอีกทีนี้ชิงกับสเปอร์ แต่ผมจำไม่ได้ว่ารอบสิบรอบสิบหกหรือรอบแปดที่ลิเวอร์พูลจับสลากเจอกับบาเยิร์น แล้ว จำได้ว่าวันนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลตัวสำรองขาดเยอะนะครับรู้สึกฟานไดจะเป็นคนโหม่งประตูด้วยอ่า เหมือนกับว่าเสมอที่แอนฟิลด์ ศูนย์ศูนย์ ถ้าจำไม่ผิดนะเสมอที่แอนฟิลด์ ศูนย์ศูนย์ แล้วลิเวอร์พูล ชนะบาเยิร์น สามหนึ่ง หรือยังไงเนี่ยนะครับถ้าจำสกอร์ผิดขออภัยแต่ว่านั่นแหละคือได้เจออยู่ครั้งหนึ่ง ปอร์โต้เจอบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะรอบแบ่งกลุ่มหรือรอบน็อกเอาท์รอบสิบหกรอบแปดเนี่ยเจอบ่อยมากมาดริด ลิเวอร์พูลยังไม่ได้เจอหรือว่าเจอ ที่ที่ที่ไม่ใช่นัดชิงนะที่ไม่ที่ไม่ใช่นัดชิง หรือว่าเจออยู่หนหนึ่งแล้วลิเวอร์พูลแพ้หรือยังไงเนี่ยนะครับ เออบวกสกอร์สองนัดแล้วแพ้หรือยังไงเนี่ยนะครับแล้วก็เบนฟิก้าก็เจอกันบ้างถือว่าเป็นสี่ทีมที่ วัวเคยขาม้าเคยขี่เนาะหรือว่า เจอกันอยู่บ่อยๆอ่า แต่ว่าสองทีมที่ลิเวอร์พูลอาจจะดูเป็นรอง เอ่อเยอะหน่อยก็คือเรอัลมาดริด นะอันนี้ค่อนข้างเป็นรองเพราะว่าแน่นอนครับเรื่องของคุณภาพทีมเรื่องของ ศักดิ์ศรีแชมป์เนาะนี่ก็คือแชมป์ ucl European Cup สิบสี่ สมัยอ่าก็เยอะกว่าแต่ถ้ากับบาเยิร์นผมมองว่าลิเวอร์พูล ก็ไม่ได้เป็นรองเยอะนะครับมีโอกาสที่จะเจอกับเด็กเก่าอย่างซาดิโอมาเน่ด้วยอ่านี่ครับแน่นอนไหมปอร์โต้เองก็มีเด็กเก่าของลิเวอร์พูลนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้อืมชื่ออะไรนะมาโก้กรูยิชอ่ามาโก้กรูยิช ก็อยู่กับปอร์โต้มาเน่อยู่กับบาเยิร์น นะครับเบนฟิก้า ก็เป็นทีมเก่าของดาร์วินนูนเยสนะครับส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยตอนนี้ไม่น่าจะมีเด็กเก่าของลิเวอร์พูลแล้วเนาะแต่อดีตก็มีหลายคนเหมือนกัน นี่คือสี่ทีมที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสเจอนะครับ ปอร์โต้ บาเยิร์นเรอัลมาดริดและเบนฟิก้าเพื่อนๆนะครับอยากเจอใครถามผมตอนนี้ผมบอกตรงๆนะ หมาไม่กลัวน้ำร้อนครับ เอออีแอดมินพ่ออุ้มนี่หมาไม่กลัวน้ำร้อนนะครับผมอยากจะให้จับฉลากชนกับเรอัลมาดริดเลยอย่างน้อยที่สุดไม่ได้ดู away goal ครับตอนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฟุตบอลสโมสรยุโรปไม่ได้ดู away goal ครับดู head to head เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับสกอร์ถ้ายิงสองนัดแล้วรวมบวกเท่ากันเนี่ยต่อเวลาครับ อ่าเอาสกอร์สองนัดมาบวกกันเลยคือเอาเกณฑ์ของยูโรเปียนคัพสมัยก่อนไม่ไม่ได้ดู away goal แล้วไม่ได้มีประตูกฎประตูทีมเยือนแล้วเพราะฉะนั้น ก็วัดไปเลยไหนๆเราก็เพิ่งแพ้นัดชิงมาถูกไหมครับอ่าเพิ่งแพ้มาดริดนัดชิงมาก็วัดกันไปอีกสักครั้งหนึ่ง ดูว่าในช่วงที่ลิเวอร์พูลขุมกำลังอ่อนลงอ่าเสียมาเน่ไปอะไรไปตัวตัวหลักบาดเจ็บเยอะเนี่ยแต่ก็ไม่แน่นะครับถึงช่วงกว่าจะกลับมาเล่นรอบสิบหกทีมก็นู่นนะครับประมาณกลางๆเดือน กุมภานู่นอ่านะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลอาจจะขุมกำลังปึกแล้วก็เป็นได้อ่าตอนนี้อาจจะดูเป็นรองมาดริดค่อนข้างเยอะนะครับมาดริดก็นำเป็นจ่าฝูงลาลิก้าด้วยขุมกำลังก็ค่อนข้างมากทีเดียวก็ค่อนข้างดีกว่าลิเวอร์พูลเยอะเลยล่ะนะครับเพราะนั้นก็ ถ้าคิดแบบผมเอาแบบซาดิสหมาไม่กลัวน้ำร้อนก็เจอมาดริดไปเลยครับคือชนะได้ก็ หล่อเลยแต่ถ้ามันแพ้มันก็แพ้มาดริดไงผมก็จะพูดมาตลอดว่าถ้าเพื่อนๆอยากเจอกับปอร์โต้เจอกับเบนฟิก้ามันจะต้องมีคำตอบเดียวนะครับคือลิเวอร์พูลต้องผ่านเข้ารอบแปดให้ได้ ถ้าจับสลากเจอปอร์โต้กับเบนฟิก้าเนี่ยมันมีคำตอบเดียวคือจะต้องเข้ารอบแปดให้ได้แต่ถ้าไม่ได้เข้า โดนเขี่ยตกรอบสิบหกทีมนี่บอกได้คำเดียวครับ อะไรก็มาช่วยแฟนลิเวอร์พูลไม่ได้นะมุดใต้โต๊ะหาปี๊บหาลังกระดาษมาคุมหัวกันแน่นอนแต่ถ้าแพ้มาดริดแพ้บาเยิร์นอย่างเงี้ยผมมองว่ามันเกรดบอลมันไม่ได้เลวร้ายมาก นะแพ้ทีมใหญ่อ่ะอ่าใช่ไหมแต่บางคนก็บอกเฮ้ยถ้าแพ้ตกรอบเร็วก็ไม่มีลุ้นดิแล้วก็จะไปกลัวทำไมครับ สุดท้ายเราตกรอบสิบหกทีมหรือเราไปรอบหรือเราไปแพ้รอบชิงความหมายเดียวคือเราก็ไม่ได้แชมป์แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คืออ่ะอาจจะมองว่า โอกาสที่จะได้เงินรางวัลใช่ไหมล่ะอ่าถ้าเข้ารอบลึกๆไปโอกาสที่จะได้เงินรางวัลมันก็มากขึ้น แต่ถ้ามองถึงความสำเร็จ มันจะตกรอบ สิบหกหรือมันจะไปแพ้รอบชิง มันก็ไม่ได้แชมป์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ จับติ้วชนกับมาดริดแม่มเลยให้รู้แล้วรู้แลดไปเลยนะครับอ่ะอันนี้ ในความรู้สึกผมในความรู้สึกผมนะครับ ส่วนคืนนี้ก็พวกยูโรป้ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะก็เดี๋ยวก็ทยอยเล่นแข่งขันจบรู้สึกจะมีการเปลี่ยนกฎด้วยนะครับทีมจาก เอ่อที่คือแต่ก่อนเนี่ยยูโรป้ากับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยจะมีรอบสามสิบหกทีมใช่ไหมครับรอบน็อกเอาท์เนี่ยจะเริ่มสามสิบหกทีมไม่ใช่รอบสิบหกทีมเหมือน ucl ทีนี้มาปีนี้ยูฟ่าเนี่ยเขาเปลี่ยนกฎใหม่เหมือนกับว่าเอาทีมอันดับสามนะครับเอาทีมอันดับสามจากยูโรเอ่อยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยซึ่งหล่นไปเล่นยูโรป้า ไปเพลย์ออฟกับ ไปเพลย์ออฟกับทีม ทีมอันดับสอง ถ้าจำไม่ผิดนะ ไปเพลย์ออฟกับทีมอันดับ สอง ของยูโรปาลีกหรือยังไงเนี่ยเพื่อให้มันเหลือสามสิบสองทีมเอ่อเพื่อให้มันเหลือสิบหกทีม นะครับแต่ถ้าแต่ถ้าแชมป์กลุ่มโอเคเข้าไปรอ แชมป์กลุ่มเนี่ยเข้าไปรอรอบ สิบหก ทีมเลยนะครับแชมป์แชมป์กลุ่มของแต่ละกลุ่มยูฟ่ายูโรปาลีกนะแล้วก็เอาทีมที่ตกรอบ จาก ucl เนี่ยซึ่งได้อันดับสามของแต่ละกลุ่มเนี่ยไปเล่นเพลย์ออฟกับ ทีมอันดับสองของแต่ละกลุ่มของยูโรปาลีก ใครชนะก็เข้าไปเล่นรอบ สิบหก ทีมนะครับอ่ะถ้าข้อมูลตรงนี้คลาดเคลื่อนยังไงก็ขออภัยด้วยแต่เอาเป็นว่ามันมีรอบเพลย์ออฟแล้วกันมันมีรอบเพลย์ออฟในยูโรปาลีกนะครับตัดจากรอบสามสิบสองเนี่ยเป็นรอบเพลย์ออฟแล้วก็มาแข่งอีกทีหนึ่งก็คือรอบสิบหกทีมเลย นะอ่ะก็เดี๋ยวลุ้นกัน ก็ไปทวนกันอีกรอบนึงอ่ะไปทวนกันอีกรอบนึงว่า ทีมไหนที่ เข้ารอบ สิบหก ทีมบ้างนะครับสำหรับ ucl ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับเริ่มแต่กลุ่ม A นะครับก็คือ เอ ซี มิลานขออภัยครับ นาโปลีกับลิเวอร์พูลนะครับนาโปลีเข้าที่หนึ่งลิเวอร์พูลเข้าที่สองส่วนอาแจ็กไปเล่นยูโรปาลีกครับ แล้วก็กลุ่ม B นะครับ เอฟ ซี ปอร์โต้กับคลับบรูชครับ ปอร์โต้เข้าที่หนึ่งคลับบรูชเข้าที่สองนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้าไปลงไปเล่นยูโรปาลีก กลุ่ม C นะครับไบเยิร์นมิวนิกเข้าที่หนึ่งอินเตอร์เข้าที่สองบาร์เซโลนาไปรอบเพลย์ออฟยูโรปาลีกครับกลุ่ม D นะครับสเปอร์เข้าที่หนึ่งไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเข้าที่สองสปอร์ติ้งลิสบอนไปยูโรปาลีก กลุ่ม E นะครับเชลซีเข้าที่หนึ่งมิลานเข้าที่สอง ซาลซ์บวกไปเล่นยูโรปาลีกนะครับ กลุ่ม F ครับเรอัลมาดริดเข้าเป็นที่หนึ่งนะครับไลป์ซิกเข้าเป็นที่สอง แล้วก็ชัคตาร์โดเนตนะครับไปเล่นยูโรปาลีกกลุ่ม G แมนซิตี้เข้าที่หนึ่งดอร์ทมุนด์เข้าที่สองเซบีย่า ไปเล่นยูโรปาลีก แล้วก็กลุ่ม H นะครับเบนฟิก้าเข้าเป็นที่หนึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้าเป็นที่สองแล้วก็ ยูเวนตุสไปเล่นยูโรปาลีกนะครับเพราะนั้น อันดับสามที่จะไปเล่นยูโรปาลีกเนี่ยก็ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับทั้งยูเวนตุสทั้งเซบีย่าไม่ว่าจะอยู่ท้ายตารางลาลิก้าสเปนแต่ก็เป็นเจ้าพ่อถ้วยนี้นะครับชัคเตอร์โดเนตซาลซ์บวกสปอร์ติ้งลิสบอนบาร์เซโลนา นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนี่คือทีมที่จะไปเล่น รอบ เพลย์ออฟในยูโรปาลีกนะครับอ่าส่วน ลิเวอร์พูลก็ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่า มีโอกาสที่จะจับสลากเจอกับสี่ทีมนะครับก็คือ ปอร์โต้บาเยิร์นเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็เบนฟิก้าเดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับทุกทีมจบไปแล้วก็ขออนุญาตพูดถึงกองหน้าของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ประสบปัญหา อาการบาดเจ็บเล่นงานหลายคนนะครับก็เหลือเพียงแค่โมซาลาห์ โรเบโต ฟิร์มิโนนะครับดาร์วินนูนเยสเนี่ยเป็นหลักนะครับแล้วก็มีพวกสอดแทรกคนอื่นๆที่ เจ เค พยายามให้โอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาวิเอเลียตฟาบิโอคาวันโยรวมถึงเคอร์ติสโจนส์ที่ได้เล่นกองหน้าตัวทางด้านซ้ายในเกมกับนาโปลีนะครับเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเมื่อมาดูตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้เป็นโมซาลาห์นะครับที่นำร่วมกับ ทางด้านของ ไม่ใช่เออร์ลิงนำร่วมกับคีเลียนเอ็มบัปเป้ของปารีสอยู่นะครับอยู่ที่คนละเจ็ดประตู นะครับบังโมก็ถือว่า ใกล้จะเป็นตำนานนะครับกองหน้าที่ยิงประตูเยอะที่สุดในแชมเปี้ยนส์ลีกของลิเวอร์พูลแซงหน้าสตีเฟนเจอราร์ดไปแล้วนะครับก็ยังเหลืออีก หลายเกมนะครับอย่างน้อยที่สุดก็สองนัดเย่าเยือนในรอบสิบหกทีมนั่นแหละส่วนทีมไหนจะได้ไปต่อระหว่างลิเวอร์พูลกับปารีสแล้วไหนยังมีพวกฮาแลนด์พวกคนอื่นๆที่ตามหลังมาก็หลายคนนะครับเพราะนั้นก็ยังได้ลุ้นกันอยู่แต่ตอนนี้โมซาลาห์ก็นำเป็นดาวซัลโวร่วมกับคีเลียนเอ็มบัปเป้อยู่ที่คนละเจ็ดประตู นะครับ ทีนี้ไปพูดถึงประตูของดาร์วินนูนเยสหน่อยนะครับเพื่อนๆหลายคนหรือแม้กระทั่งแฟนทีมอื่นที่มาแซะมาแซวว่าเฮ้ย เป็นกองหน้าห้าบาทหรือเปล่าซื้อมาตั้งหลายนะครับแปดสิบห้าล้านปอนด์หนึ่งร้อยล้านยูโรเนี่ยทำไมถึง ยิงประตูกระปกกระเปี้ยยิงกระจิตกระริดเลยแต่ถ้าเรามองดูนะครับว่าดาร์วินนูนเยสเองมีส่วนร่วมกับ เกมของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ในช่วงต้นฤดูกาลในในพรีเมียร์ลีกที่เขาโดนไล่ออกตั้งแต่นัดที่สองที่เล่นที่แอนฟิลด์เจอกับ คริสตัลพาเลซแล้วก็โดนแบนสามนัด กลับมาเนี่ยก็ มีปัญหาการบาดเจ็บบ้างบางนัดไม่ได้ลงบ้างนะครับเพราะนั้นเท่ากับสรุปแล้วเนี่ย ดาร์วินนูนเยสนะครับเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกหกนัดเล่นในพรีเมียร์ลีกแปดนัด นะครับเพราะนั้นแปดนัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงเล่นตัวจริงทุกนัดนะครับบางนัดลงมาในช่วงสามสิบนาทีสุดท้ายบางนัดลงมาในช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายเช่นเดียวกันกับแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่ถูกส่งลงมาน่าจะนาทีที่เจ็ดสิบกว่าก็เล่นอยู่ในสนามประมาณยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นถ้าดูเรื่องของระยะเวลานะครับจำนวนเวลาที่ดาร์วินนูนเยสลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลกับจำนวนประตูที่เขายิงได้ผมบอกได้คำเดียวนะครับอันนี้ไม่ได้มาเข้าข้างนูนเยสนะแต่ผมบอกได้คำเดียวว่ามันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่หรอกครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าการจะเอาดาร์วินนูนเยสไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เนี่ยมันมันเปรียบเทียบได้ยากแล้วผมจะพยายามพูดอย่างนี้บ่อยๆเพราะมันก็มักมีแฟนบอลบางคนบอกว่าดูนูนเยสยิงดิไอ้ดูดูฮาแลนด์ยิงนี่ดูจอมมานยิงดิ ก็ไปดูกองกลางของแมนซิตี้เลยครับตอนนี้ เควินเดอบรอยนี่นำเป็น เอ่อนำเป็นผู้นำในเรื่องของการแอสซิสต์นะครับในพรีเมียร์ลีกก็เก้าลูกเข้าไปแล้วเบร์นาโดซินวาอีกแปดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับสองคนนี้ก็สิบกว่าลูกเข้าไปแล้วในการแอสซิสต์ แล้วไหนจะในแชมเปี้ยนส์ลีกอีกคือตัวที่แอสซิสต์ให้กับแมนซิตี้เนี่ยมันเยอะมันไม่เหมือนกับลิเวอร์พูลได้คนละลูกสองลูกเองแดนกลางของลิเวอร์พูลที่ทำแอสซิสต์อ่ะ นะครับ อ่าแล้วเทรนต์อาร์โนเนี่ยไม่ติดด้วยนะครับปีนี้ในพรีเมียร์ลีกเทรนต์อาร์โนเนี่ยรู้สึกจะแอสซิสต์ไปลูกเดียวเองมั้ง อ่าผิดคาดนะครับวันปีนี้ฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลนี่แอสซิสต์เยอะมากนะครับทั้งโรเบร์ตสันทั้งคอสตัสซิมิกัสเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูของลิเวอร์พูลทำแอสซิสต์ทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็มีโมซาร่ามีฟิมิโนที่ขยับขึ้นมาในการเป็นผู้เล่นใน ในตัวที่จะทำแอสซิสต์ให้กับคู่แข่ง นะครับเพราะนั้นจำนวนของจำนวนประตูของดาร์วินนูนเยสเนี่ยนะครับเท่ากันเลยก็คือแชมเปี้ยนส์ลีกครับเล่นหกนัดยิงสามลูก ในพรีเมียร์ลีกเล่นแปดนัดยิงสามลูก ผมก็จำไม่ได้ว่าในพรีเมียร์ลีกที่ลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ย กี่นัด ก็มีไม่กี่นัดหรอกนะครับบางนัดก็ลงเป็นตัวสำรอง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่ลืมก็ใน Charity Shield ใน Community Shield อ่ะนะครับเกม ก่อนเปิดฤดูกาลนะโลกการกุศลที่ชนะแมนซิตี้ สามหนึ่ง วันนั้นดาร์วินนูนเยสก็ยิงหนึ่งลูก เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยดาร์วินนูนเยสเล่น ไปแล้วเอาแบบแมตช์ที่เป็นทางการไม่รวม pre-season เนี่ยนะครับทั้งหมด สิบห้า นัด อ่า Community Shield จะนับก็ได้ไม่นับก็ได้นะแต่ถ้าถ้าจะไม่นับเอาไม่นับก็ได้ Community Shield ตัดทิ้งไป เอาพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย นะครับยิงอย่างละสามประตู แล้วในในพรีเมียร์ลีกก็แอสซิสต์ไปลูกหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับจำนวนนี้กับหกประตู สิบสี่นัดหกประตู สิบสี่นัดหกประตูเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ เฉลี่ยก็ถือน่าอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่โอเคนะกับจำนวนถ้าไปดูนาทีนะผมหาจำนวนนาทีที่อยู่ในสนามเนี่ยไม่ได้ นะครับแต่ว่าเอาว่ามันไม่เยอะมากมันไม่เยอะมากเพราะตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้างมีช่วงที่โดนแบนบ้าง นะครับนั่นคือมุมมองของผมที่บอกว่าถ้าทีมของลิเวอร์พูลมันครบนะครับองค์ประกอบมันครบตัวหลักๆกลับมาครบ ผมว่าดาร์วินนูนเยสเนี่ยประตูมันน่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ต้องรอไอ้เจ้าหนูเทรนต์เนี่ยมันปรับจูนของมันเองก่อนอย่างที่บอกนะแอสซิสต์ก็น้อยมากสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ปีนี้แม้ว่าจะมีประตูอยู่บ้างก็ตามนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่ออุ้มพ่ออุ้ม FootballLife นะครับทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับขอฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆลูกหนังทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับส่วนพรุ่งนี้ก็เข้าสู่โหมดนะครับวันศุกร์เดี๋ยวมาฟันธงใส่สกอร์หรือคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลกันนะครับในเกมที่จะยกพลบุกไปเยือนสเปอร์วันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าสภาพทีมของลิเวอร์พูลจะได้ใครกลับมาบ้างหรือคนที่มีอยู่จะมีใครเจ็บใครหายไปอีกหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เรียกว่าลุ้นกันนัดต่อนัดเลยทีเดียวเชียวนะครับไปแล้วนะครับขอบพระคุณมากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ